อื้อหือ
ขออนุญาตด้วยครับพี่น้องคำใหญ่ๆครับ
ไม่
ห่วยว่ามาแต่ไสว่า
ไปใส่เบ็ดแล้ว
ใส่เบ็ด
อืม
เอาแสดงว่าปลาหมึกอยู่นี่ก็ไปใส่มาบ่
แม่น
คืออ่อนซ้อนมึงเถอะเด้ใหญ่ๆนี่
อืม โอ้โห
เอา
ปาด
เฮ็ดอีหยังกินเอกบุญเติม
เขาเรียกว่า ตำกุ้งใส่ปลาหมึก
ตำกุ้งใส่ปลาหมึก
อันนี้เชฟบุญเติมเหรอ
เชฟบุญเติม
จัดให้
บ่ได้ตำใส่โคกบ่
ขอโทษดิเฮียลืมเพราะว่าจะใส่กระทะอยู่ตอน
โอ้ ย
ใส่โคกมันบ่แซ่บเด้
ตำตอนแรกลืม อืม
บ่ต้องใส่ปากได้อ้าย
เฮ้ย
โอเค
กราบสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง
เอา
Channel
สวัสดีครับผมบุญเติมหล่อที่นี่ณซี่ที่อื่นครับ
สวัสดีครับผมเก่งสยามนกเจ้าครับผม
บ่
แม่น
นามสกุลยาวเรื่อย
เก่งสยามนกเจ้า
ยาว นกเพนกวินพร้อมเด้
นกเพนกวินผู้เพื่อกินขาดหักเอายาวๆจังซี่
นกเพนกวิน อืม
มื้อนี้
เอาละ
มากินอิหยังวะ
ฮะ
ให้
เอาละ
เอา
เอาก่อนเลยละ
ใส่เลยบ่
ใส่เลย
ยุ้มเลยดิ
อืม
อือหือ
เอาดิเอาก็เลือกตอนยังไงได้สันปลาหมึกนี่
เอา เดี๋ยว
อืม
ก็โดดบ่ขึ้น
ได้เหรอ
โมแมน
อือหือ
โมแมนหลอด ลองปลาหมึกยังไงบ้าง
อือหือ
อือหือ ใส่บักแตงจังบาทนึง
อันนี้ตำหมึก ตำหมึกพี่น้อง อือหือ เก่งสยาม กินเป็นหรือเปล่า
มันอยู่กับเฮียต่ำไม่ได้กิน
เลย มันจะกินกับสีแล้วเนาะ
วาย
อือหือ
ขออนุญาตด้วยครับพี่น้องคำใหญ่ๆครับ
ไม่
ห่วยว่ามาแต่ไสว่า ว่า
เอ้า
ไม่เห็นหยัง
ใช่ล่ะ ไม่ได้ยังล่ะ
ว่าคือเป็นยังอด อือหือ
ใช่หรอวะ นี่เด็ หน้ามืดอยู่
มันใช่หยัง ตามหามาสั่นมา อือหือ ไปใส่มาพี่น้องถามหานี่
เฮ็ดอึ้งเรื่องอยู่
อือหือ
มาหำ
อืม
มาพี่มาพี่เขามาพี่
มานั่งตักไอ้บุญเติมนี่
ยังไงเลย
เปิด
สวัสดีเพิ่นก่อน
สวัสดีครับผมช็อกโกแลตครับ
อือหือ
อืม
บ้าบ้า
ไปใส่มา
อืม
ไปใส่เบ็ดแล้ว
ใส่เบ็ด
อืม
เอาแสดงว่าปลาหมึกอยู่นี่ก็ไปใส่มาบ่
แม่น
อืม
โอ้
น่ะน่าให้น่ะบุกหลาย
บ่ มื้อหลังใส่เอาปลากระป๋องมาฝากไอ้หน่อยเด้อ
ว้าว
หายไปใส่มาไปหาแม่มามันบ่พี่น้องเพิ่นถามหา
กินได้ไรครับ คืออ่อนซ้อนมึงเถอะดิใหญ่ๆนี่
เดี๋ยว อืม
คุณก็คักเบิ่ง
เห็นป่ะ กล้อง นี่แหละเบาหวานหน่อย100 โล บะว่าช็อกโกแลต กุ้งกับตัวใหญ่ แซ่บป่ะ
ต้องแซ่บสิแซ่บขนาดเนี้ย
เผ็ดป่ะ
ไม่เท่าไหร่เนาะ
โอ้บอกพริกพร้อม โอ้
เอายัดเอา เอาอีกเอาอีก นี่
อยากตึงแหเลยเหรอ เมื่อเราได้ตึงแหเอาปนินมา อย่าง
คือ ขอบคุณ
โอ้เอาใส่มันออกหน่อยนึง โอ้พี่น้อง
ทำแล้วว่ะ
ฉันมีซอนนี่คอยสดได้น้ำเนาะ
เอาหลอดปะ
เอาดูได้ป่ะ ลองเบิ้งล่ะ กุ้งสดบ่นี่ สองตัวไปเลย
มันหวาน
กุ้งสดๆนี่มันนี่พี่น้องน้ำมันเยี่ยมอ่ะคลุกเอาข้างหน้าก่อน
UFO
ขอคำแน่ได้พี่น้องเด้อ ขอประทานอภัยหลายๆมา
กินด้วยหางกุ้ง
นะ
ไฟเบอร์เอาจริงๆพูดจริงเนี่ยกินเข้าไปเลยยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเลย
ข้าวพ่อฮะ
โอ้ย กระปุ่นลอย บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง ตะเวนกำลังตกดิน อือหือ
บักแตงตลาดนี่คือหวานดีเนาะ อ่ะขอบคุณแนวใส่บัง จังดอก
อืม
ตัวเด้อขออนุญาตใส่หาอยู่คือบุญเติม อือหือ เบื้อง
เออ นี่ พอแล้ว ของแท้
เออยังไงใส่เลย
อืม
กระลำเนอะ กระลำมันอ่อนนี่
อืม
มึงเด้อเอาปลาหมึกมาใส่ห่อ
เต็มเต็มเลยว่ะ
ปาด
เต็มเต็มเลยนะ
ปลาหมึก ปลาหมึกห่อใส่ข้าวปุ้นใส่อีก
น้องยิบ
นะพี่น้องคำใหญ่ๆเลย
อืม
อืม อืม
ปาด
อือ อือ
อือหือ
เบาใช่ไหม
อืมนี่มึงก็เอากูไปไอดอลใช่ไหมนะ
เอาบุญเติมเป็นไอดอล5 นิ้วเลย
แซ่บบ่
แต่ว่า
เอาใส่เข้ามาไงยับเข้ามาอีก
อือหือ
อืม
อือ
งับ
มันบ่ได้อยู่ไกลกันแน่เนี่ยพี่น้องท่านนี้เบิ่งคือไก่สลับฟันป่าแล้วจะว่าคือให้น้องว่าอยู่ไกลแท้
อืม
ปกติก็ห่างกัน2 เมตรพุ่นได้ป่ะ
อืม
โยนให้กันกินเอา
อืม
ท้องในท้องหน้าพี่น้อง
สุดยอด
จังหน่อยเขาเหลืองนี่ทั้งสิครับ
ใส่เบ็ดได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวพาใส่เบ็ด พี่น้องขอมาหลายอยู่เฮ็ดคลิปใส่เบ็ดให้เบิ่งแน่น่ะ
เดี๋ยวให้ปานบืนกันพี่น้อง
เอ้ยใส่เบ็ดลอกแล้วยืนต่อใช่ไหม
สุดยอดเลยว่ะ
มันเป็นเบ็ดคัน เบ็ดคันที่แบบว่า
เล็กๆอ่ะ อ๋อ
ปักปั๊ม
เบ็ดไม้ไผ่
ที่บ้านเรียกปัก
เดี๋ยวพาทำ
ที่บ้านเรียกปักเบ็ดไว้ข้างคืน
สุโขทัยมีไหมแบบเนี้ย
มี
ดิ มือนี่เอามือ โอ้
มันเติมนี่สุดยอดเลยว่ะ
อืม
หาผัวให้มันนั่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เว้ย
มีอ่ะ
โอ้เมีย
อืม ห่วย
อย่าบอกให้ข่อยเสียกลเสียกลนะเหรอ กุ้งสดๆน้ำเยิ้มๆพี่น้อง
มีน้ำโคกเย็นๆเนาะคือแซ่บว่ะ
ใช่
เอาเราใส่มั้ย
สุดยอดเลย
อืม ก็
Very good
น่าจะกูด
เอาว่าเอาไอ้ป้อน เดี๋ยวสูตรแบบพอพระเฮ็ดไหมพอเลียเฮ็ดยังไงพอเลียโชว์ดิ เอาไว้ ลิ้นมันเร็วเอาไว้
ทำไมอ่ะ
เปิดลิ้นเร็วอีกว่ะ
โอ้สมเป็นลูกอาจารย์ออดครับ
อืม
ได้กันแนวนี้สม
โอ้
จิ้มใส่พี่น้อง
กินเด้อบัดนี้สินั่งเบิ่ง
อืม
กินได้บ่หลาย เป็นแต่เอามาปล่อยไปอีกอยู่เลยเนาะปลาหมึกเนี่ยเนาะ ที่หลัง ไปใส่กระบอกให้แม่
อืม
เจ้าของหน้าเพิ่นด่าบ่ล่ะ
บ่แล้วรักไปเนาะ
บ่ เอาแง่ยังเสียบ
อีกเดียน
กี่กระเดียน
ข่อยเอาปลาแซลมอนมา ปล่อยไปข้างหลังนี่อยู่เดี๋ยวมันใหญ่ว่าไปใส่เอา
คืออยู่
อืม
เดี๋ยวมื้อหลังใส่ปลาแซลมอนไม่อ่านกันเด้อ หากินมันเด้อ
หาปลาหมึกเบิ่ง
ว่า อือหือ อือหือ
แซ่บ
โอ้ขออนุญาตกินน้ำมันนะพี่น้อง
อือหือ
พี่น้องว่ากินขยะมากินแต่ปลาหมึกเนี่ย มันแซ่บนะพี่น้อง
เออ แต่สมัยเป็นหนุ่มนี่นะใส่หลอดดูดเอาเลยเดี๋ยวนี้
ไม่เท่าเราบ่น่ะ
น้ำมัน เฒ่าแล้ว
มา
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเว้ยไปกับหมู่กับพวกข้างพักแรมนี่ เขาเดินทางไกลเนี่ยเขาแบบใส่กำลังหลายเขาจั
อืม
บการมาหุงแล้วหูดเลย ตัดหัวถ่ายกระโดดโอ้ย
อืม สมัยศาสตร์ที่แล้วบ่
เรียก
<laughs> สาธิตแล้ว
ประมาณ30กว่าปีที่แล้ว
อืม
หืม แต่ตอนนี้อายุจักปี
<laughs> กูฝัน เสียว่า
มันจะเป็นหรอ
แล้วครับ
หล่นยาคำสองคำเบิ่ง
อิ่มแล้ว
อืม
บ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้เวลามันน้อยเนาะครับเนาะ โอ้
เผ็ดพอดี เปรี้ยวพอดีหวานพอดี
อือหือ
ตักยาวๆใส่เลยว่ะ แง่งวันนี้
สุดยอดป่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่น้องทางไกลเพิ่นก็ ไปบ่ได้มาบ้านก็กินฮอดบ้านแล้วเห็นทุ่งนาแนวนี้
ชิดฮอดบ้านแล้ว ขอโทษ
นิ้วจุ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ขอโทษครับ ไอ้เก่งไอ้ทุเรศมึงอะ
ก็บ่หัก มันก็บ่หักจะกูรู้มันเป็น
กูวางเลย
มื้ออื่นหาปลาคอใหญ่มาต้มบ่ต้มใส่ไข่ต้มใส่มดแดง
อืม คืออยู่
คือบ่
อืม
ต้มใส่มดแดงแซ่บๆกับทีมงานโดดหัวโจบโจบใส่มันๆเนาะ เอ้ยบ่ต้องแวะขี่เนาะกินยำไปยำไปถึงหัวหนูจังซี่เนาะ ใส่ปลาคอ
เอาล่ะมันคือสิอิ่มแล้วล่ะ
ก็สิอิ่มก็สิพอตัว
อืม
เอาละ
จังได๋
ฮะ
เอ้าก็ลาพี่น้องตีบาดนี่เอ้าว่า
เก่งมึงอะ
เอาละพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ขอไว้สำหรับนี่นะครับ ผมว่าจาใดคำพูดใดที่บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อนะครับผมก็มันอยู่กับเฮียตั้มได้หลายมื้อแล้วล่ะ
เป็นทีมงานเดียวกัน
เป็นทีมงานเดียวกันแล้วนะครับ
แต่ว่าก็ร่วมงานกันมาตลอดแหละ
ร่วมงานมาตลอด
บ่ได้มีเวลามาอยู่นำกัน
ก่อนการนั้นผมไปคอนเสิร์ต อันนี้คือว่างแบบว่าโควิดเท่ากับถือโอกาสกักตัวนำรับผิดชอบทางสังคมบ่ได้ไปไสก็อยู่แต่ไฮ่แต่นานี่สินะพี่น้องนะครับผมห่างไกลโควิดสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อขอให้เราร่ำรวยๆสุขุสุขคนนะครับรวยเงินรวยทองรวยสุขภาพครับผมมีอยู่มีกินตลอดปีตลอดไปนะครับผมสา
สาธุ
อ่ะยาวต่อมา
ไปพี่น้อง การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะครับอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็เก่งสยามก็มีช่อง YouTube เนาะครับเข้าไปติดตามได้เนาะครับก็สิเฮ็ดบ่ว่าสิเป็นคลิปหยอกล้อกันก็เฮ็ดลงไปครับคลิปเพลงลงช่องเก่งสยามหลักๆก็สิเป็นเพลงครับแล้วก็กิจกรรมว่างๆของแก๊ง104หรือศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดหอยของเฮานี่แหละ สิมีหยังม่วนๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะฝากติดตามนำด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ